ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่ Dreamland นะครับ ฟาร์มสองพี่น้องนะครับ วันนี้ตอนเย็นมารับบรรยากาศครับ เดี๋ยววันนี้พาชม ทุเรียนนะครับ แปลงทุเรียน ที่ดีมค่อยๆเริ่มสร้างขึ้นมานะครับ เนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยครับที่เห็นเป็นหญ้ารกๆเนี่ยครับ ก็คือแปลงทุเรียนนะครับ เพิ่งปลูกเพิ่งปลูกทุเรียนลงไปได้อ่า ประมาณนักสักกี่วันนะปลูกวันที่ยี่สิบหก วันนี้ยี่สิบหกเมษายนครับ วันนี้ก็สิบอะไรสิบสองหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ประมาณสิบกว่าวัน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมครับ ก็คือเป้าหมายก็คือ อยากสร้างสวนทุเรียนเองครับ แล้วก็ พยายามเอา เมล็ดมาลง อยู่นี่มีทั้ง เมล็ด อะไรอะ เมล็ดป่าก็คือทุเรียนนก มีทุเรียนปกติ หมอนทองก็มีนะครับ เดี๋ยวพาดูนี่ครับที่รกๆเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายก่อนที่ดีมทำรกๆเนี่ย ไม่รู้ว่าหลักการใครหรอกนะแต่ว่า ดีมว่าต้นทุเรียนมันปรับสภาพได้ง่ายกว่าง่ายกว่าแบบทำสะอาดสะอาดอะ <laughs> เนี่ย เนี่ยที่รกๆเนี่ยหญ้าท่วมเงี้ย มาดูต้นแรกเดี๋ยว ให้ดูต้นแรก ดีมจะเป็นซื้อไซส์เล็กมาครับ ซื้อไซส์เล็กมา ตัวนี้มูซันคิงครับ ซื้อไซส์เล็กมาประมาณสักเท่าขาขา นี่ ปลูกได้สิบกว่าวันนะครับมันเริ่ม รัดยอดแล้วครับนี่ เริ่มแตกแล้ว อันนี้คือไซส์เล็กนะครับ ก็ สิบกว่าวันก็เริ่มรัดยอดแล้วครับ วิธีการปลูกดิมก็ปลูกแบบนี้ ให้โคนมันลอยนิดนึง เออเริ่มบอกไปตรงเนี้ยดิมทำเป็นยก ยกโคกกันนะครับเป็นยกโคกเหมือนยกร่องอ่ะเป็นร่องลูกฟูกนะครับได้สี่สี่แถว ก็มีตรงนึงหนึ่งสองสามสี่แต่ก่อนมันเป็นนาครับเป็นแปลงนานะครับเห็นเห็นคันนาไหม คันนา คันนาฝั่งนู้น มันเป็นแปลงนาก็เลย ยกโคกขึ้นให้รถไถเขายกโคกขึ้นให้ ก็เลยว่าจะปลูกทุเรียนลองจะลองดูให้มันสำเร็จ ก็จะมีทั้งลองแบบต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะแต่ว่า มันก็ส่งสัญญาณที่ดีให้เห็นนะครับ ก็ศึกษามาพอสมควรนะครับ <laughs> ลองมาปรับใช้ดู ก็ อันตอนแรกเนี่ยดิมยกโคกขึ้นก่อน แล้วก็เปิดระบบน้ำให้ชุ่ม แล้วปล่อยให้หญ้ามันขึ้นให้ดินมันเซ็ตตัว ประมาณห้าเดือนดิมก็ค่อยมาเริ่มปลูก ตอนนี้ก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นก่อนเพื่อ อืม รักษาความชื้นในอากาศด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย นี่ให้ดู ตัวทุเรียนต้นแรกเนี่ย มูซันคิงนะครับ ก็เริ่มนั่นแล้วเป็นต้นเล็ก ก็รู้สึกว่าจะติดดีนะครับ เอามาเนี่ย ตั้งแต่พอเอามาถึงปุ๊บดิมก็ลงดินเลยแล้วก็ไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรบังแดดด้วย เดี๋ยวมาให้ดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่ <laughs> ต้นใหญ่เป็นอาการที่ครับ เพราะว่า กำลังกำลังศึกษาอยู่เพราะว่าต้นเล็กอ่ะดิมให้น้ำ ให้น้ำวันเว้นวัน แล้วไอ้ต้นใหญ่เนี่ย ดิมตัดรากขดมันเนาะรากมันเสียหายรากมันใหญ่มากไล่เท่านิ้วก้อยอ่ะ แล้วมันเสียหายนะมันก็ พอลืมรดน้ำวันหนึ่งนี่แหละ มันก็เลยเหี่ยวลงเลยก็เลยอ่าไม่เป็นไรดูอาการไป อืมแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆแล้วก็ยังมีอ่า ดีมทำแบบเพาะเมล็ดด้วยนะครับก็คือ เพาะเมล็ดอ่ะอยากได้พันธุ์สายพันธุ์ใหม่ ก็เลยอยากเพาะเมล็ดลงไอ้แต่ว่าไอ้พันธุ์ที่เอาลงเนี่ย นี่นี่จะเห็นดูนี่ไอ้นี้จะเพาะเมล็ดเดี๋ยวพาไปดูเม็ดที่สวยๆอย่างไอ้พันธุ์ที่เพาะเมล็ดเนี่ย ดีมเอาพันธุ์กบพิกุลนะครับ กบพิกุลเนี่ย เนี่ยสายพันธุ์ค่อนข้างดี ตอนแรกว่าจะเพาะในถุงก่อนแล้วทีนี้อ่ะ ก็เลยตัดสินใจแล้วไม่เพาะในถุง ก็เลยเอามาลง เอามาลงลงแปลงเลยเพราะว่า อยากได้ ต้นทุเรียนที่แข็งแรงมากๆครับ พอดีดีไปเปิดเจอในกลุ่ม กลุ่มทุเรียนนี่แหละ ใน Facebook แล้วเขาปลูกทุเรียนเม็ดนะครับ แค่สี่ปีครับเป็นลูกแล้ว แล้วต้นก็ไม่ได้สูงอะไรมากด้วย ก็เลยอ่า นี่ครับอยากได้เหมือนกัน มันมีรากแก้วเขาบอกว่ามันก็จะโตเร็วกว่า ไอ้พวกเสียบยอดนะ แต่ว่าพวกเสียบยอดก็จะมีนะครับเนี่ยดิงก็จะเอาอย่างเงี้ย ก็คือที่ยังที่ยังไม่เอาหญ้าออกก็เพราะว่า ผมรู้สึกว่าตอนที่หญ้าอยู่อย่างเงี้ย เวลาแดดมันกระทบกับ กับต้นหญ้าเงี้ยครับมันมีไอน้ำ ไอน้ำขึ้นมา กระทบตัวเราเวลาเราเดินตอนเที่ยงๆครับ แล้วมันได้ได้ความชื้นในอากาศที่พอเหมาะ คล้ายๆกับในโรงโรงเรือนเพาะชำครับ มันก็เลย ผมก็ปลูกปลูกพวกเสียบยอดลงไปแล้วมันไม่เหี่ยวนะครับ ต้นเสียบยอดเนี่ยเอามาจากชุมพรไอ้ส่งเคอรี่มา มาถึงปุ๊บผมก็แกะกล่องปุ๊บลงเลยปลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เหี่ยวเลยครับยังไม่ตายสักต้น แล้วมันตอนนี้มันรัดยอดแล้วด้วยประมาณแค่สิบกว่าวัน เดี๋ยวให้ดู อันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้ไซส์ร้อยห้าสิบบาท เนี่ยครับมันก็รัดยอดแล้วครับเนี่ย สิบกว่าวันนะครับก็รัดเริ่มเริ่มรัดยอดนะครับเริ่มแตกยอดแล้วเนี่ย เนี่ย มันเริ่มรัดยอดแล้วมันมันก็สดชื่นอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วต้นไม้พวกนี้มันก็ช่วยบังแดดให้ด้วยมันไม่ได้อะไรมาก ที่ตั้งเป้าไว้ก็คือว่า พอได้อายุเดือนหนึ่งอ่ะ ผมก็จะอ่า ตัดหญ้า โดยรอบ โดยรอบก่อนแล้วก็แต่แต่เหลือไอ้พวกนี้ไว้อยู่ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาดู ที่จะทำขานะครับ ไอ้ทุเรียนนก อันนี้ทุเรียนนกห้าเดือนนะครับ เนี่ย ตั้งแต่ ผมฝังเม็ดลงนี้ตรงนี้เลยนะ ไอเนี่ยทุเรียนนก ห้าเดือนเนี่ยเพิ่งได้เท่านี้เพิ่งได้เพิ่งโผล่ขึ้นมา ไอ้ทุเรียนนกเนี่ยระบบรากเขาดีมากเลยครับ ดีมากยังไงใช่ไหม ก็คือรากแก้วเขาอะ ลงไปแบบ ลงไปลึกลึกมากๆอะลงรากไปก่อนแล้วแล้วยอดมาทีหลังเนี่ย ผมก็เลยเอามาไว้มาไว้เสริมขานะครับ เพราะว่าปัญหาหลักๆก็คือมัน มันตายง่ายเนาะ แต่ไอ้ทุเรียนนกเนี่ยถ้ามันติดแล้วมันไม่ค่อยตายครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ ผมก็เลยเอามาเสริม ตอนนี้ก็เริ่มก็กำลังสั่ง ไอ้ทุเรียนทุเรียนบ้านมาอยู่เม็ดทุเรียนบ้านมาเพื่อที่เพื่อที่จะมาใส่ขาเพิ่ม นี่วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู อันนี้นกหยิบ เนี่ยผมก็ปลูกอย่างนี้เลยครับ ไม่เหี่ยวเลยนะครับพี่ ไม่เหี่ยวเลยนะครับ มันก็เริ่มเนี่ยเริ่มรัดยอดของมันขึ้นมา เนี่ย อันนี้นกหยิบ เนี่ย ยกร่อง ผมก็ทำอย่างเงี้ย ก็ปล่อยไว้เลยนะครับ <laughs> ระบบน้ำเป็นระบบน้ำพุ่งนะครับ แบบมันจะพุ่งไปทั้งแปลงเลย <laughs> เวลาพุ่ง ไอ้บนคันในเนี่ย มันก็จะชุ่มไปทั้งแปลงนะครับ เนี่ยคูก็จะประมาณสักเท่าเอวสัก เมตรนิดๆนี่มั้งประมาณนี้ ร่องไประบายน้ำ ผมปลูกเนี่ยรอบที่สามแล้วนะรอบแรกรอบที่สองก็ปกติก็คือปลูกพื้นที่ปกติใต้หมดเลย ก็เลยมาปลูกแบบนี้ เริ่มมีแววจะรอด เนี่ยต้นนี้นกหยิบ ปลูกไว้ในป่าอย่างนี้เลยครับ <laughs> เนี่ยป่าหญ้าอย่างนี้เลยผมก็แหวกแล้วก็ปลูกเลยเพราะว่า พื้นที่เขามันอยู่ในโรงเรือนไม้ไหม ผมก็เลยบอกว่าเออมันน่าจะเอามาใส่อย่างนี้มันน่าจะโอเคอะผมว่า มันก็ผมก็ดูว่ามันโอเคจริงๆนะ เนี่ย พอมาลงมาสิบกว่าวันเนี่ยรอบมันยอดยอดตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ พุ่งออกมาอย่างนี้เลย เนี่ยตอนแรกมันอยู่ยอดมันอยู่แค่นี้ แล้วตอนนี้พุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยได้สองใบแล้วเนี่ย เนี่ยสองใบแล้วครับ ผมก็ว่ามันโอเคอยู่ <laughs> เนี่ยครับหญ้าท่วมหัวเลยนะเนี่ย เนี่ยปลูกหญ้าปลูกข้าวโพดได้ท่วมหัวเลย แล้วก็แหวก แหวกต้นไม้ลงไปเอาครับ นี่ ให้ดูแค่มาอัปเดตไม่ใช่อะไรหรอกครับแค่มาอัปเดตให้ดูเฉย เนี่ยต้นเนี้ย แหวกหญ้าอยู่เงี้ย ผมก็เลย มองว่ามันความชื้นมันดีครับ เนี่ยความชื้นตรงพื้นมันก็โอเคมันไม่ได้อะไรมาก เนี่ยมันก็เริ่มรัดยอดออกมาเห็นไหม เนี่ยยอดยอดยาวมากเลยครับ ผมว่ามันก็โอเคนะมันจะ เหมือนมันจะ ถอดยอดสู้กับหญ้าครับ มันก็โอเคอยู่ ความชื้นในอากาศก็ดีนะครับ อันนี้อยู่สารคามเนาะ ก็ทดลองปลูกก็อยากปลูกอยากจะปลูกให้สำเร็จแหละครับ เพราะว่าถึงสมมุติว่าพวกนี้มันมันไม่โตใช่ไหมผมก็จะเอาเมล็ดมาลง แล้วค่อยมาเสียบยอดทีหลังอ่าอันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มรัดยอดเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยยอดเริ่มเริ่มออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยซื้อมาต้นละอันนี้ไซส์เล็กนะครับซื้อมาไซส์สี่สิบห้าบาท ประมาณสักหัวเข่ามั้งครับเนี่ย เนี่ยหัวเข่า ตัดรากขดด้วยตัวนี้ ตั้งแต่ปลูกมามันยังสดชื่นอยู่เงี้ยครับ ยังสดชื่นอย่างนี้อยู่เลยไม่เหี่ยวด้วย เอาไซส์เล็กมาดูแลง่ายครับรดน้ำวันเว้นวัน บางครั้งก็สองวันครั้งหนึ่ง นี่ครับหญ้าก็ยาวๆอย่างนี้เลยก็แหวกลงเอา นู่นละได้อายุเดือนหนึ่งวันที่ยี่สิบหกพฤษภา ผมถึงจะตัดหญ้าให้เขา เพราะว่า เขาปรับนน่าจะปรับได้แล้วก็จะเริ่มยี่สิบหกพฤษภาก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วก็ ตัดหญ้าให้บางส่วนไม่ไม่เอาออกหมดนะ แค่บางส่วนนี่ สดชื่นเลยครับ แล้วนี้ ต้นใหม่นะครับผมเอามาลง กำลังปรับตัวอยู่ อันนี้เป็น ตอป่านะครับ อันนี้เป็นตอป่าแต่พวกเสียบยอดพวกนั้นเป็นตอบ้าน อันนั้นตอบ้านอันนี้ตอป่า ตอป่าก็คือทุเรียนนกนะครับ ก็ขอแบ่งจากพี่คนหนึ่งเข้ามา นี่ ตอป่า ตอป่าก็ อันนี้ปลูกได้สี่วันมั้งครับตอป่า นี่ ก็กำลังฟื้นนะครับมาวันแรกที่ใบร่วงนะพี่ <laughs> ใบร่วงเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ น่าจะเริ่มปรับตัวได้แล้วครับตอนเย็นตอนเที่ยงเที่ยงเขาไม่เหี่ยวแล้วนะเขาก็จะอยู่สภาพนี้แหละ เข้ามาแบบอย่างงามเลยนะ เนี่ย ดูนะครับผมผมฝังเมล็ดไว้ทุกต้นนะทุกทุกหลุม เห็นไหมอย่างนี้เห็นไหมอันนี้เป็นตอป่าเหมือนกันแต่ผมฝังเมล็ดไว้มันเพิ่งขึ้นมา ก็คาดว่าอีกน่าจะไม่เกินสองสามเดือนผมก็จะเอามาเสียบข้างเลย เสริมรากตัวนี้ จะพยายามทำ ทำต้นเสริมรากครับ ให้มันได้ ได้เลยล่ะได้ความแข็งแรง <laughs> ให้ได้ดูแลง่าย พยายามทำรากแก้วให้ดี ก็จะมีทั้ง อันนี้ แถวนี้จะเป็นเพาะเมล็ดหลักๆเลยเพาะเมล็ดกบพิกุล แถวนี้ หมอนทองเสียบยอดนะครับ แล้วก็แถวนั้นก็จะเป็นนกหยิบผสมหมอนทองเสียบยอด ส่วนแถวตรงนู้น ตรงขาวๆเห็นไหม ตรงนั้นจะทำเป็นนกหยิบเพาะเมล็ดครับพอดีกำลังเพาะเมล็ดนกหยิบไว้อยู่ นี่ ต้นเล็กๆครับรัดยอดหมดแล้วเนี่ย ก็ผมก็มองว่าคิดสภาพเวลาเขาเกิดในป่าครับ ในป่ามันก็จะเป็นร่มๆใช่ไหมร่มๆไม่แดดมาก แล้วก็มีพืชพี่เลี้ยง <laughs> ผมจะปลูกกล้วยก็ไม่ทันนะครับพี่เลี้ยงผมก็เลยใช้ต้นหญ้าเนี้ย หรือหญ้าพวกเนี้ยเป็นพี่เลี้ยงไปเลย <laughs> อย่างอันเนี้ยก็เป็นเมล็ด เมล็ดทดลองปลูกอันนี้เป็นเมล็ดหมอนทองมาลงไว้ ก็จะทดลองไปเรื่อยครับถ้าสมมุติว่าต้น ต้นเสียบยอดมันตายใช่ไหมผมก็จะ หลงเหลือต้นเพาะเมล็ดเมล็ดหมอนทองเนี่ยเห็นไหม เมล็ดไว้ เนี่ย พอมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็ นี่มันก็รัดยอดนะครับเนี่ย ในสิบกว่าวันรัดยอดละ แต่ก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่ามันจะรอดหรือเปล่าแต่ว่าก็ ก็ไม่ก็น่าจะรอดนะครับ เพราะว่า เป็นพื้นเป็นทำโคกแล้วระบายน้ำมันระบายน้ำดีครับ แล้วระบบน้ำผมก็ให้ตลอด ให้วันเว้นวัน ถ้าถ้ามันเริ่มไม่แห้งหน้าดินเริ่มแห้งมาก ก็เริ่มให้น้ำนี่ต้นหนึ่ง ก็ดีอยู่นะครับ พามาดูก่อน ไอ้แถวนี้ผมหยอดเมล็ดทั้งหมดเลยแถวนี้ จะเป็นกบพิกุล ซื้อมากบพิกุลลูกละ ลูกละพันกว่าบาท มันอร่อยครับก็เลย เอาเม็ดมาเพาะเลยครับอยากได้พันธุ์ใหม่ด้วย เขาบอกว่าถ้าเพาะแล้วจะได้พันธุ์ใหม่ ก็เลยลองดูครับ ทุกต้นเนี่ยผมจะฝังเมล็ดไอ้ ทุเรียนนกไว้แล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็ขึ้นมาแล้วผมก็จะเสียบขาทั้งหมด จะเป็นทุเรียนขา สองขาสามขาก็ว่ากันไป นี่ครับรกอย่างเงี้ยครับปลูกทุเรียนผม <laughs> ไม่รู้อะครับผมปลูกอย่างนี้ ผมว่ามันน่ามันน่าจะโอคิดเอาเองอะนะ แต่ว่าเราผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ แต่เท่าที่ปลูกมาเนี่ยต้นที่เสียบยอดที่พวกไซส์เล็กที่ปลูกมาเนี่ย ยังไม่ตายสักต้นนะสิบกว่าต้นเนี่ย มีต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็รัดยอดแล้วครับเนี่ย ปลูกมาสิบกว่าวัน มันมีวี่แววของความ ความอะไรล่ะ ความจะรอด ความน่าจะรอด มันไม่เหี่ยวเลยนะครับทั้งๆที่ เอาลงจากรถมา เดินทางอยู่สามวัน มีต้นหนึ่ง ลงจากรถมาปุ๊บ เอาเข้ามาปลูกเลยไม่ได้มาพักเลย ผมว่ามันก็ อารมณ์มันจะคล้ายๆกับโรงเรือนเพาะชำตรงเนี้ย ก็ดีนี่นี่มาให้ดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นก้องกบพิกุลเสียบยอดเข้ามา ตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าสามร้อยบาทนี่ พิกุล กบพิกุล ได้มาจากอะไรลุงหมูประตุ้ยพันไม้จันทบุรี ก็คาดว่าน่าจะรอดนะคิดว่านะ เดี๋ยวรอเขารัดยอดก่อนเพิ่งอันนี้เพิ่งปลูกได้ห้าวันยังไม่รัดยอด มีไซส์ใหญ่นะครับที่ผมพลาดนิดนึง รดน้ำยังไม่ถูกจับจังหวะยังไม่ถูกแต่ว่าก็รู้จังหวะเขาแล้วก็คืนมาแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเป็นการเรียนรู้เนาะ นี่ไอมูซันคิงนะครับรัดยอดแล้วนะเล็กไง <laughs> เป็นการปลูกแบบ นี่แบบนี้แหละ แบบรกๆก็ตั้งใจว่าอายุครบเดือนหนึ่ง จะเริ่มให้ปุ๋ย แล้วก็ จะเริ่มตัดหญ้าออกบางส่วนเพราะว่าเขาน่าจะเริ่มติดแล้ว รากจะเดินแล้วอันนี้ก็น่าจะรากเดินแล้วเนี่ยมันเริ่มรัดยอดแล้วเนี่ย แล้วก็พอมีไอ้ไอ้เนี่ยครับไอ้ต้นข้าวโพดหรือต้นหญ้าพวกเนี้ยไอ้ด้วงกุหลาบนะครับมันก็กินข้าวโพดตอนกลางคืนผมมาส่องดูเนี่ยแหว่งแหว่งอ่ะ ด้วงกุหลาบนะครับกินข้าวโพด ถ้าผมก็สงสัยว่า คิดเองนะว่าถ้ามันไม่มีไอ้ข้าวโพดเนี่ยกับหญ้าเนี่ย มันคงจะกินต้นทุเรียนผมหมดเลย ด้วงกุหลาบอ่ะ เพราะว่ามันมากันเยอะมากครับมาเป็นฝูงเลย ผมทำใจเย็นมากครับรอบนี้ ใจเย็นสุดๆใช้เวลา ใช้เวลาอะไรวะศึกษาแล้วก็ ใช้เวลาค่อยๆเตรียมอะครับ นานมาก นานมากยังไงเหรอ ก็ตั้งแต่เตรียม ตั้งแต่เตรียมพื้นที่ก็ห้าเดือนกว่าละ เพราะว่า ผมก็ยกโคกขึ้น ยกโคกขึ้นปุ๊บ ไม่ใช่ยกโคกสิทำร่องลูกฟูบขึ้นปุ๊บ ผมก็ใส่ระบบน้ำแล้วก็เปิดระบบน้ำทิ้งไว้ก่อน แล้วก็เอาเม็ดเอาเม็ดไปวางไว้ก่อนด้วยเม็ดป่าวางไว้ก่อนแล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ให้หญ้ามันเกิดห้าเดือน แล้วก็ปลูกข้าวโพดทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ ให้หญ้ามันเกิดห้าเดือนแล้วก็ให้ดินเซ็ตตัว ให้หมด อันนี้คือดินมันนิ่งแล้วเซ็ตตัวเรียบร้อย ผมค่อยเอามาปลูกนะครับ ผมเพิ่งปลูกลงปลูกไป เดี๋ยวมาคอยติดตามดูว่ามันจะ เป็นยังไงต่อนี่ ไอ้พวกนี้ผมก็จะปลูกเดี๋ยวผมก็จะแหวก แหวกหญ้าปลูกเหมือนกัน มันเป็น มันเป็นอะไรวะคะนา <laughs> อันนี้เป็นแปลงนาอันนี้เป็นคันนา ผมก็จะปลูกบนคันนาตัวนี้ด้วย ตรงสูงนี่แหละแบบดินก้านๆเลยดินแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็จะ ต่อระบบน้ำแล้วก็แหวกหญ้าปลูกเหมือนกันจะไม่แบบเอาหญ้าออก เดี๋ยวพอต้นมันตั้งตัวได้ต้นมันสวยงามได้ เดือนสองเดือนอะไรพวกเนี้ย มันสู้แดดได้ก็ ค่อยเอาออก อันนี้คือที่วางแผนไว้นะครับ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าต้องทำความสะอาดเนาะแต่ว่าผมไม่ไม่ทำ โอเควันนี้ก็ มาอัปเดตประมาณนี้ครับ อัปเดตนิดๆหน่อยๆ เป็นการเริ่มต้นที่ ต้องศึกษาเรียนรู้ สำหรับต้นเล็กเนี่ย รอดรอดทุกต้นเลยนะครับตอนนี้ ผมผมว่ามันรอดแล้วแหละเพราะว่ามัน มันไม่เหี่ยวมันรัดยอดมันไอ้พวกเนี้ย มันน่าจะรอดแล้ว เดี๋ยวว่าอีกสักหน่อยก็จะใส่ไตรโคเดอร์มากับปุ๋ย นิดๆหน่อยๆปล่อยไว้เพราะว่าผมผมปลูกอย่างของผมปลูกทดลองไปสองต้นที่ที่บ้านป้าผมนะผมไปปลูกให้เขา เจ็ดเดือนยังไม่ให้ปุ๋ยอย่างเงี้ยมันก็รอดแค่รดน้ำอย่างเดียว มันเท่าเอวแล้วตอนนี้ก็ ก็เลยเอามาลงตุ้มตรงนี้เลย แปลงนี้ไร่หนึ่งครับคาดว่าจะใส่สัก แปดสิบต้นเพราะว่า อาจจะใส่เป็นต้นคู่นะครับ จะเป็นต้นเสียบยอดแล้วก็พอเม็ดข้างล่างเป็นต้นคู่ขึ้นมาให้มันขึ้นคู่กันเลย มาดูว่ามันจะเป็นยังไง ขอแค่ให้มันโตแล้วก็เป็นลูกครับเป็นยังไงไม่ไม่ค่อยคิดอะไรเงี้ยมากเท่าไหร่ ขอให้มันรอดไปก่อนตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ไปแค่นี้นะครับฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> ถึงมันจะไม่มีอะไรก็ช่าง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ วันไหนมันรัดยอดมีปัญหาก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนี่ยแต่ตัวนั้นมีปัญหาแล้วต้นใหญ่สองต้น น้ำไม่ถึง ก็เลยทำใหม่ ตอนนี้ก็โอเคแล้ว แต่การหนักอยู่ โอเควันนี้ก็ไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบาย